นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องให้ลองจินตนาการถึงหนังสือที่ดีที่สุดข้อความทวิตจาก James Clear ได้เขียนข้อความไว้ว่าคุณลองจินตนาการว่าคุณกำลังอ่านหนังสือที่ดีที่สุดในโลกมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับการทำอย่างไรถึงจะตัดสินใจถูกและหลีกเลี่ยงความผิดพลาดไปได้คำถามคืออะไรที่เป็นรูปแบบหรือกลยุทธ์ที่จะอยู่ในหนังสือเล่มนี้ผมคิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากแล้วมันทำให้เราฉุกคิดว่าแล้วหนังสืออะไรล่ะที่มันจะเป็นหนังสือที่ทำให้เราตัดสินใจที่ถูกต้องอย่างเดียวเลยแล้วเราจะไม่มีความผิดพลาดคือเหมือนหลีกเลี่ยงความผิดพลาดไปทั้งหมดเลยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าแล้วหลายครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องเรียนรู้ว่าการที่เราจะหลีกเลี่ยงความผิดพลาดนั้นทำได้จริงๆหรือเปล่าอย่างเช่นการที่ผมมีความคิดแบบนี้ว่าเราจะหลีกเลี่ยงความผิดพลาดมันอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่แต่ผมกลับคิดว่า James Clear ทวิตข้อความนี้เพื่อให้เราฉุกคิดว่ามันมีจริงหรือเปล่าพอแม้กระทั่ง James Clear เองก็ออกหนังสือว่าความผิดพลาดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วกลยุทธ์ในการที่จะตัดสินใจให้ถูกต้องเนี่ยไม่มีอยู่จริงๆมันเป็นเหมือนอุดมคติมากกว่าผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าหนังสือที่ดีที่สุดไม่น่าจะทำให้เราตัดสินใจให้ถูกโดยส่วนเดียวและไม่น่าจะให้เราหลีกเลี่ยงความผิดพลาดด้วยซ้ำไปหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้แบบนี้แล้วเราจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าการหลีกเลี่ยงความผิดพลาดนั้นไม่ทำให้เราตัดสินใจถูกมากยิ่งขึ้นแต่กลับกลายว่าการที่เรามุ่งตรงหาความผิดพลาดเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เรามีการตัดสินใจที่ถูกมากยิ่งขึ้นตามหลายครั้งที่เราพยายามหาหนังสือว่าฉันจะไม่พยายามผิดพลาดเลยฉันจะไม่พยายามตัดสินใจให้มันผิดเลยหรือว่าจะทำยังไงก็ตามให้ฉันถูกต้องโดยส่วนเดียวสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้สำหรับผมแล้วผมก็ยังเชื่อมั่นอยู่จุดเดิมว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ทำให้เราได้ฉุกคิดหรือเปล่าว่ามันจะมีหนังสือแบบนี้จริงๆไหมเมื่อไหร่ที่เราไม่ล้มเหลวแล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้อย่างไรกันบางทีเราอาจจะต้องตั้งคำถามใหม่ว่าหนังสือที่ดีจริงๆคือหนังสือแบบไหนถ้าเกิดสมมติผมตั้งคำถามใหม่ว่าหนังสือที่ดีมันจะเป็นแบบไหนมันควรจะสอนความล้มเหลวหรือเปล่าแล้วมันสอนให้เรามองว่าการตัดสินใจถูกจริงๆเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นในรูปแบบใดหรือว่าเราสามารถเรียนรู้กลยุทธ์ในการที่เราผันตัวเองมาตัดสินใจถูกต้องเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการใดบ้างไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามสิ่งต่างๆล้วนแต่มีความผิดพลาดและล้มเหลวด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะเดินหรือว่าย่างก้าวไปทุกครั้งมันก็จะมีการสะดุดล้มมันก็จะมีการหกล้มคลุกคลานสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมชาติมากๆไม่มีเด็กคนไหนเกิดมาแล้วเดินได้เลยทุกคนล้วนแต่คลานมาก่อนทุกคนล้วนแต่พยายามลุกขึ้นเดินแล้วก็ล้มลงแล้วก็พยายามอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาจนเขาสามารถจะเดินขึ้นมาได้ผมเชื่อว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราควรใช้ชีวิตเหมือนการที่เรามองเด็กทารกเรามองเด็กอนุบาลแล้วเราก็จะเข้าใจว่า ทุกๆ ครั้งเราล้มเหลวหรือเปล่ามันเลยทำให้เราดีขึ้นและผมเชื่อว่าหนังสือที่ดีที่สุดในโลกคือหนังสือที่อธิบายความล้มเหลวของเขาอย่างละเอียดและถี่ถ้วนมากที่สุดเขาพยายามต้านทานความล้มเหลวเป็นความสำเร็จขึ้นมาได้เขาจะไม่พยายามปิดบังความล้มเหลวของเขาเลยและเขากลับบอกและเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาด้วยซ้ำว่าความล้มเหลวเนี่ยมันดียังไงแล้วมันช่วยให้เขาประสบความสำเร็จในรูปแบบใดด้วยซ้ำรูปแบบและกลยุทธ์ที่จะอยู่ในหนังสือเล่มนี้น่าจะเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงปัญหาในทุกๆรูปแบบซึ่งในความเป็นจริงไม่สามารถทำแบบนั้นได้เลยผมเลยอยากจะกลับมาตอบคำถามของ James Clear ก่อนว่าแล้วหนังสือที่มันดีที่สุดเนี่ยมันน่าจะเป็นในรูปแบบใดผมก็เลยมีความเชื่อว่ามันจะต้องเป็นในรูปแบบของการที่เราพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาทุกๆรูปแบบมันจะต้องมีกลยุทธ์มากมายบอกว่าไม่ให้เราลองทำนั่นไม่ให้เราลองทำนี่มันกลับกลายเป็นว่าเราจะไม่กล้าทำอะไรไปเลยแล้วมันก็หมายความว่าการที่เราทำอะไรไปสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะมีแต่ความกลัวมันจะไม่มีความกล้าเข้ามาเลยหลายครั้งเราอาจจะต้องเรียนรู้กับสิ่งเหล่านี้ให้มากขึ้นเราเรียนรู้กับมันว่าเราจะต้องทำยังไงกับมันจนกระทั่งเราเข้าใจดีว่าสิ่งต่างๆที่มันหล่อหลอมเราไม่ใช่ความถูกต้องเลยแต่มันกลับกลายเป็นความล้มเหลวมันกลับกลายเป็นสิ่งที่เราผิดพลาดหรือเปล่าที่ทำให้เรามีทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จเอ่ยความสุขเอ่ยสิ่งต่างๆก็ล้วนหล่อหลอมให้เรามาเป็นอย่างทุกวันนี้สุดท้ายนี้ทั้งนี้การเรียนรู้จากประสบการณ์จะบอกได้เองเลยว่าเราเรียนรู้จากความถูกหรือความผิดได้จริงๆกันแน่ผมเชื่อว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยสอบทานตัวเองแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เราอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดในโลกหรือว่าเราอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรก็ตามที่มันมากมายแต่อย่างน้อยขอให้คุณได้รู้ว่าความล้มเหลวเนี่ยมันมาช่วยอะไรคุณหนังสือที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่หนังสือที่บอกความถูกต้องซะหมดแต่อาจจะเป็นหนังสือที่บอกความล้มเหลวผมได้อ่านหนังสือมามากมายและผมก็เชื่อว่าการที่เราเรียนรู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่ได้เรียนรู้กับมันตามความเป็นจริงแล้วสิ่งต่างๆก็จะไม่สามารถที่จะสำลิดผลขึ้นมาได้เลยเพราะว่าคุณบิดเบือนความจริงคุณไม่พยายามเรียนรู้มันจริงๆหนังสือพัฒนาตัวเองทุกเล่มก็ล้วนแต่บอกมาในทิศทางเดียวกันว่าให้เราใช้ชีวิตอย่างไรให้ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดสมมติเราไม่ปฏิบัติตามถ้าเกิดสมมติว่าเราเมินเฉยหรือเพิกเฉยไปเราจะไม่สามารถที่จะนำสิ่งเหล่านั้นมาปรับกับกระบวนการในชีวิตของเราได้การที่เราอ่านหนังสือเราจะต้องนำกลับมาปรับใช้ประยุกต์แล้วก็สร้างกลยุทธ์ในแบบของตัวของคุณเองไม่เช่นนั้นหนังสือพัฒนาตัวเองทุกเล่มก็จะไม่สามารถช่วยให้คุณดีขึ้นได้อย่างแน่นอนและผมเชื่อว่าหนังสือที่ดีที่สุดอาจจะไม่มีในโลกก็ได้หนังสือที่ดีที่สุดจะเป็นหนังสือที่คุณเข้าใจมันได้มากที่สุดคุณสามารถที่จะหยิบขึ้นมาในเชลฟ์ไม่ว่าจะเป็นร้านหนังสือใดก็ตามแล้วคุณก็จงระลึกถึงมันว่าหนังสือที่ดีที่สุดก็คงเป็นเล่มนี้แหละเป็นหนังสือที่เราเลือกที่จะหยิบขึ้นมาอ่านเราพยายามทำความเข้าใจมันมากที่สุดพยายามละเอียดละออ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่านเป็นเหมือนข้อสอบอ่านเป็นเหมือนประสบการณ์ชีวิตแล้วนั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ในอนาคตต่อไปผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ